สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนุ๊กซี่อัปเดตทำคีโมครั้งที่ 5 ตอบคำถามเป็นมะเร็งฉีดวัคซีนได้ไหมอัปเดตอาการรักษามะเร็งเต้านมฉีดคีโมครั้งที่ 5 สำหรับนุ๊กซี่แฟนสาวของร็อกเกอร์หนุ่มปูแบล็คเฮดที่หลายคนสงสัยและแอบเป็นห่วงว่าทำคีโมรักษามะเร็งไปด้วยสามารถฉีดวัคซีนได้ด้วยหรือเปล่าและหากฉีดได้ภายหลังจะมีอาการอย่างไรทั้งนี้นุ๊กซี่ได้อัปเดตอาการพร้อมตอบคำถามให้ทุกคนคลายความกังวลเผยว่านุ๊กซี่รายงานตัวค่ะอัปเดตให้เพื่อนๆสบายใจนะคะหลังจากเมื่อวานฉีดวัคซีนแอสตราบวกกับให้คีโมรอบ 5 อาการรวมๆไม่เป็นไรอาการรวมๆไม่เป็นไรเลยค่ะกลับมาสลบสลายเป็นเรื่องปกติของวันตื่นเช้าไปโรงพยาบาลก่อนฉีดก็ตบพารา2เม็ดก่อนนอนกันเหนียวอีก2เม็ดตอนนี้ก็คือยังปกตินะคะส่วนคนที่ถามว่าเป็นมะเร็งฉีดวัคซีนได้เหรอคุณหมอบอกฉีดได้นะคะของนุกไปโรงพยาบาลทุกวีคความเสี่ยงเกิดขึ้นตลอดช่วยมากช่วยน้อยก็ต้องป้องกันแต่สุดท้ายก็ต้องตรวจโควิดทุก2วีคตามที่โรงพยาบาลสั่งอยู่ดีในส่วนของวีคนี้มีเป็น10ทรงแล้วทรงนี้ชื่อทรงนุ๊กซี่ด้วยนะทางร้านตั้งให้จบรายงานขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ